อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันวันนี้ส่งชื่อเรื่องมาได้ลึกลับลี้ลับมาก
ครับ
ขุมทรัพย์ในที่ลับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะคุณม่อน
ครับผม เป็นประสบการณ์ของผมเองเลยครับเมื่อ 30 ปีที่แล้วครับผม
อืม ย้อน
ตอนผมทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัด ผมไม่พูดดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันพูดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนบอกอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหน
เออได้ฮะดีดี ดีครับดีครับ
อันนี้บอกไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบด้วยนะครับห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามัน
ดีครับห้า มหลุดนะ
ก็อย่างที่พี่เป้พูดนะครับมันเป็นเรื่องคำสาปเป็นเรื่องอาถรรพ์เป็นเรื่องอะไรพวกนี้ครับ
อืม
แต่ที่สำคัญก็คือผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
อ่า ดีฮะ <chuckles> อ่า
ฟังให้เป็นเรื่องเล่าดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น คือว่าถ้า บางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งพูดได้เลยว่าเป็นเรื่องดีกว่าสบายใจนะฮะ
ได้ครับโอเคงั้น
อืม อ่า
คุณม่อนนะฮะย้อนเวลากลับไปเมื่อ30ปีที่แล้วเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังครับเป็นยังไงครับขุมทรัพย์ในที่ลับ
ครับผม ครับ30 ปีที่แล้วนะครับผมทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคกลางแล้วกันนะครับ
อืม
โรงพยาบาลเนี่ยติดกับภูเขาสูงมากเลย ก็คือสูงประมาณสักตึก20 ชั้นได้นะครับ ก็มีทางขึ้นอยู่ข้างๆโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
จะบอกว่าบอกขึ้นเสร็จมันก็เป็นที่ราบ กว้างไกลมากนะครับสุดลูกหูลูกตานะครับ
ครับ
ก็มีหมู่บ้านอยู่ข้างบน ก็วันหนึ่งนะครับมีสาธารณสุขจังหวัดเขาได้มีการจัดประกวดห้องครัวสะอาด อาหารปลอดภัยขึ้นมา
อืม
ผมก็ต้องไปสืบกับอสมอสมก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ
ครับ
เขาก็บอกมีบ้านหลังหนึ่งนะ อยู่หมู่บ้านที่อยู่บนเขา ครัวสวยมาก
อืม
ผมก็เริ่มเที่ยงแล้ว ผมเที่ยงแล้วเป็นไปไม่ได้ข้างบนเนี่ย มันไม่มีน้ำนะเพราะว่าที่ราบบนภูเขาเนี่ยมันไม่มีน้ำเพราะว่า
อืม
ประปาก็ไม่ถึงจะขุดบาดาลก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้น้ำที่กินก็คือน้ำฝน น้ำฝนก็คือต้องลองน้ำมันมีโอ่งพี่เป้เคยเห็นโอ่งขนาด 2,000 ลิตรไหมครับโอ่งใหญ่มาก
เออครับ
พี่เป้เคยเห็นไหมครับ
เคยฮะ
โอ้นั่นแหละครับอันนี้องค์ที่บนภูเขาเนี่ยเป็นสิบ สิบลูกกว่าจะพอใช้แล้วก็ นอกจากนี้ต้องใช้รถน้ำนะครับรถน้ำต้องซื้อรถน้ำที่เป็น คล้ายๆรถดูดซ่วมอะครับแต่ทีนี้เขาใส่น้ำอ่ะ
อืม ครับ
เอาไปให้เอาไปตามหมู่บ้านไกลๆเพราะบ้านเนี่ย ในหมู่บ้านนี้จะอยู่ห่างกันประมาณสักโล2 โลบ้านจะไม่อยู่ติดกัน
อืม
แล้วเด็กที่โรงเรียนส่วนใหญ่นี่นะครับ ตอนนี้ไปตรวจ ไปตรวจอุจจาระเพื่อตรวจหาพยาธิปากข้อเนี่ยพี่เป้ครับ
อืม ครับ
คือส่วนมากเนี่ย ที่เนี่ยถึงแม้จะมีส้วมแต่ก็เหมือนไม่มีเพราะว่าไม่มีน้ำไงครับ
อืม
มีส้วมบางคนเนี่ยตอนนั้นมีโครงการส้วม 100% ของสาธารณสุขอะ สุดท้ายสร้างได้ก็จริงแต่ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าอย่างส้วมซึมที่เราใช้อยู่นะครับ เขาก็ไม่ได้ใช้ก็ปล่อยเป็นที่เก็บของ
อืม
อย่างเด็กเนี่ยนะครับเด็กที่เป็นโรคฮิตของเขาก็คือโรคพยาธิปากข้อ
ครับ
พยาธิปากข้อพยาธิปากข้อก็คือพยาธิที่มันไชในเท้าเกิดจากการที่เรา
อืมอืม
ไปอุจจาระใน อุจจาระในไร่ในนาอะไรตามนี้ตามส้มตุ่มพุ่มไม้ซึ่งพอไม่ใส่รองเท้ามันก็ไชเข้าทางเท้านะครับ
อืมอืม ครับ
พอไชเข้าทางเท้าเสร็จเวลาตรวจอุจจาระเนี่ยที่อื่นเนี่ย ตรวจอุจจาระเนี่ยใช้ไม้จิ้มฟันเคลียร์อุจจาระแล้วก็ไปตรวจแล้วก็ส่องกล้องจุลทรรศน์ที่อื่นเนี่ยก็จะตรวจเจอเนี่ยมันลำบาก
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ย ก็คือว่า จิ้มเข้าไปเนี่ยโอ้โหพยาธินี่เป็น10เลย
โอ้ยครับ
นะวิ่งกันให้ไขว้เลยนะครับ
<chuckles>
ปากคอเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่มีน้ำไงครับเขาก็ต้องไปเข้า
เออ เออเออ
ตามป่าตามไร่พอฝนตกมาทีมันก็ใช้เขาเด็กพวกนี้
อืม
เนี่ยพอ ก็คือพออย่างที่บอกอ่ะผมก็มันไม่มีน้ำมันไม่มีทางที่จะเป็นครัวสะอาดได้ ก็เลยแต่เมื่อเขาบอกแล้วก็ลองไปดู
อืม
ปรากฏว่าตอนไปโอ้โหมันไกลมาก
ครับ
ทางเมื่อก่อนจะเป็นทางลูกรังปัจจุบันก็เป็นทางลูกรังเพราะเป็นที่ดินสปก.ครับ ทางลูกรังเนี่ยจากโรงพยาบาลผมขึ้นไปถนนใหญ่คือถนนลาดยางอ่ะสายหลักอ่ะใช้ระยะทางประมาณ5 กิโลแต่ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าจะไปบ้านหลังเนี่ยต้องไป20 กิโล
อืม
แล้วทางลูกรังไม่พอนะครับพี่เป้รู้จักทางลูกรังนะครับ
รู้จักฮะ
ดินลูกรังดินลูกรังเวลาขับ
แดงๆอะ อืม
แดงแดง จะกลายเป็นฝรั่ง
ครับ
ขับไปอ่ะ นี่ต้องขับรถยนต์ไปพอขับรถยนต์ไปเนี่ย ขับไปเรื่อยๆพอขับไปเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีทางคล้ายๆว่าไม่มีทางหลีกให้รถ มันสวนกันไม่ได้อะเป็นทางเข้าไปในหมู่บ้านอะ
อืม
ก็จะไปถึงน้องที่ไปกับผมอ้วกแตกอ้วกแตนเลยเพราะว่ามันเข้าไปลำบากแล้วก็ทางมันค่อนข้าง ขรุขระ
อืม
นะครับ
เมารถ
เมารถอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับประมาณ20
อืม
กิโล แต่พอไปถึงเนี่ยโอ้ มันคือบ้านในฝันเราดีดีนี่เอง เป็นบ้านที่ เป็นบ้านเรือนไม้โบราณนะครับเป็นบ้านเรือนไม้โบราณ
อืม
หน้าบ้านมีสวนแล้วก็ลงไปเนี่ยมันเป็นจุดสิ้นสุดที่ผมเคยสงสัยว่าไอ้ทางลาด จากโรงพยาบาลผมแล้วก็ไอ้ข้างบนภูเขาจุดสิ้นสุดอยู่ในจุดสิ้นสุดของคืออยู่บ้านหลังเนี่ย
อืมอืม
บ้านพี่ บ้านแก้วเนี่ยจุดสิ้นสุดสวยมากเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นป่าทึบ แล้วก็เป็นทางลงเข้าไปภูเขาอ่ะ
ครับ
ลึกลงไปอีกสักเหมือนตึก10 ชั้น20 ชั้นเนี่ยแล้วมองไกลๆเห็นเขื่อน
อืม
หนึ่งโอ้โหสวยงามมากแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆว่าเป็นไร่แล้วก็มีเนินเขา โอ้ผมอุทานเลย โอ้โหนี่มันคือ สุดยอดแห่งความใฝ่ฝันเรามีอยากจะมีบ้านแบบเนี้ย
อืมอืม ครับ
เป็นที่ราบโล่งๆแล้วก็มีเนินเขามี สุ่มทุมพุ่มไม้ มันเป็นเหมาะกับธรรมชาติ พอรู้จักบ้านพี่เขาเนี่ยผมก็เลยไปดูครัวยิ่งประทับใจใหญ่
เออ
ห้องครัวเขาส้มกับคำเล่าลือจริงๆมีการเรียงหม้อเนี่ยเป็น เรียงลำดับ1 2 3 4ถึงแม้จะไม่สวยงามถึงแม้จะใช้เป็นลวดขึง แล้วก็เป็นฝ้าคัดแตะ ผมก็เลยบอกนี่แหละที่ตามหามานานเอาไปประกวดเลยแล้วหม้อของเขาเนี่ย
อืม
ไม่มีที่ว่าจะดำเลยเขาคัดจนข้าว
ครับ
อันนี้คือพี่แจ้วเนี่ยนอกจากเป็นคนที่ ตั้งใจและเป็นคนที่มีความละเอียด รอบคอบมีระเบียบวินัยโอ้มันไม่น่าเชื่อว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำแต่กลับดูแลครัวได้ดี
อืม
ผมก็เลยบอกว่าอ่ะพี่แจ้วผมเอาพี่แจ้วไปประกวดแล้วกันนะ จากนั้นเป็นต้นมานะครับผมก็ไปเยี่ยมพี่แจ้วบ่อยๆ พอเริ่มไปเยี่ยมก็เริ่มสังเกตแล้วล่ะครับว่า ภูมิประเทศเนี่ยมันดูแปลกๆเนอะ
อืม
ดูแบบว่า ดูมันน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรล่ะมันเป็นคล้ายๆที่ตั้งของ นักรบสมัยโบราณมันเข้ามาตั้งแคมป์มาตรงนี้นะผมก็คิดในใจเองนะ
อืม เออเออ ครับ
น่าจะเป็นนักโบราณมาตั้งแคมป์ แต่ทีนี้ผมก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ ก็แกล้งแซวพี่แจ้วว่าพี่แจ้ว เนี่ย ที่เนี้ยเป็นเส้นทางเดินทัพของพม่านะ
อืม
น่าจะมี การ ตั้งฐานทัพหรือเปล่าผมก็แกล้งหัวเราะ
ครับ
กบเกลื่อนไปก็แกล้งแซวเขา ป้าแจ้วนั่งนิ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ชี้ไปที่ ไร่ที่กว้างสุดลูกหูลูกตา
ครับ
แล้วก็มีเนินเข้าเป็นอาณาเขตอ่ะ เขาบอกว่า เนี่ยมีคนมาไถ่ไล่เมื่อไม่นานนี้นะ เขาเจอดาบโบราณ ปืนโบราณ
อืม
แล้วก็ชุด เกราะ
อืม
ม้าชุดเกราะช้างเฮ้ยผมฟังนี่คือหูพึ่งเลย
เออเออ
เฮ้ยนี่ตั้งใจแค่พูดเล่น มีจริงเลยเนี่ย
<chuckles> เออ ครับ
จริงเลยผมก็รีบบอกแล้วของอยู่ไหน
อืม
ป้าแจ้วก็เลยบอกว่าโอ้ไอ้คนไทยมันเอาไปแล้ว นี่ป้าแจ้วเป็นนามสมมุตินะครับไม่ใช่ชื่อจริงนะครับ
ครับครับ
ผมพูดไปก่อนเป็นนามสมมุตินะครับ คนไทยก็ไปแล้วแหละ ถ้าอยากดูก็ไปบ้านเขาเลยเขาก็บอกชื่อมา แต่ ป้าแจ้วก็ เขาคิดในใจมีเก็บไว้อันนึง ชอบมาก
อืม
อันนี้มันสวย มันเป็นคล้ายๆกระดึงวัวแต่มันมีใหญ่กว่ามากเลยมันคล้ายๆระฆังเลย ผมคิด สวยมากเลย ผมก็บอกว่าเฮ้ย กระดึงช้างผมดีใจมากเลยกระดึงช้างไม่เคยเห็นอยากเห็นอยู่พอดี
อืม
กระดึงช้างเป็นบุญตาผมแล้วที่มีโอกาสได้เห็นพี่เป้รู้จักกระดึงวัวใช่ไหมฮะ
อา ยัง
กระดึงวัวพี่เวท
ยังไงครับ
พี่เป้รู้จักไหมครับกระดึงวัวที่มันคล้ายๆกระดิ่งที่วัว
อาๆรู้จักครับ
มันจะเป็น วัวเวลาวัวไปไหนมันมีเสียงกิ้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 งประมาณนั้น
ครับๆอืมๆ
แต่อันนี้เป็นกระดึงช้างหมายความว่าเป็น
คือใหญ่กว่า
แต่ในช้างใหญ่มาก
อืมๆ
โอ้อันนี้ผมเคยอ่านเจอมันเป็นกระดึงอะคล้ายๆกระดิ่งอะแต่มันเรียกว่าเป็นกระดึง ผมก็เลยบอกว่า อยากดูมากเลย ป้าแจ้วก็บอกว่า วางไว้ที่สวนหน้าบ้าน แต่ตอนที่บอกว่าวางไว้ที่สวนหน้าบ้านลูกสาวก็มาสะกิดแหละ ป้าแจ้วก็ตวาดว่ากูรู้แล้ว ไม่ต้องมาสะกิด
อืม
ป้าแจ้วเนี่ยเป็นคนสไตล์โบราณ
ครับ
แกเวลาพูดกับข้าราชการน่ะแกพูดดี แต่ เวลาอยู่ในบ้านนะผัวเพื่อลูกเต้าก็ต้องกลัวแกเพราะแกเป็นคน โบราณแกเป็นคนที่ว่าถือตัวตัวเองเป็นใหญ่แต่เวลาพูดกับผมหันพูดผมพูดดีเฉยบอกว่า
อืม ครับ
หันมาพูดกับผมต่อว่าตอนเนี้ยไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ ผมหลอกอ้าว ทำไมอ่ะ ไปไหนมาถึงไม่อยู่โอ้โหเมื่อกี้ก็บอกว่าอยู่เลย พระเจ้าก็บอก หันไปมองลูกสาวแล้วที่สะกิดก็บอกคือ ตอนแรกก็วางไว้ที่สวน หน้าบ้านเก่าก็สวยดี ก็ว่า จะให้คนอื่นมันมีโอกาสได้เห็นมั้ง แต่ลูกสาวมันบอกว่ามันเห็นพี่
อืม
ตรงเนี้ย ฉันก็เลยแต่ว่าอีบ้า
อืม
ไร้สาระพี่เพ้อที่ไหนมีมึงตาฟาดกินมาก
อืม อืม ครับ
กินมากฟันมาก ลูก แต่เขาก็เลยลูกก็เลยไม่มีโอกาสได้พูดต่อไม่มีโอกาสได้เล่าแล้ววันต่อมานะหัวค่ำวันต่อมา หลังจากอาบน้ำเสร็จนะฮะก็ที่อาบน้ำของคนบ้านนอกพี่เป้ก็รู้อยู่แล้วเนาะ
อืม
ว่าต้องอยู่ข้างล่าง
ครับ
ไม่ได้อยู่บนเรือน อันนี้บ้านเขาเป็นบ้านเรือนนะเรือนไม้ แบบ แล้วก็บ้านเขาอยู่หลังเดียว บ้านแต่ละหลังห่างกัน 5-6 กิโลอ่ะเพราะมันเป็นบ้านที่สปก.นะฮะ
ครับ
คือมันไม่มีเอกสารท้องที่แต่รัฐบาลเขาให้แค่มาทำไร่ทำนาได้
อืม
ก็ วันหนึ่งในระหว่างที่ หัวค่ำพออาบน้ำเสร็จเขาก็เดินมาเขาเห็นคนยืนอยู่ที่สวน คนยืนอยู่ที่สวนหน้าบ้านเขาก็เลยเข้าไปดูเขารู้สึกแปลกๆเฮ้ย มันไม่น่าใช่คนละเพราะว่าคนอะไรมันจะสูงมากขนาดนั้น
อืม ครับ
สูงทะมึน ใหญ่โตมโหฬาร เราก็เริ่มขาป้าแจ่มเริ่มแข็งแล้วก้าวขาไม่ออกตัวสั้นแล้วเงยหน้ามอง คนเนี่ยสูงประมาณ3 เมตรดูจากอยู่ต้นไม้ต้นที่หน้าบ้านกันนะ
เฮ้ย
สูงขนาดนั้น เขาท่ามกลางความมืด ทั้งที่มืดเขาก็สัมผัสได้ถึงสายตาที่จ้องกระเม่งมาตาไม่กระพริบ สายตามันจะเอาเรื่อง มองป้าแจ่มมันจะ ด้วยสายตาที่โกรธแค้น ก่อนที่จะชี้หน้าแล้วด่าเท่านั้นเองอ่ะก่อนจะชี้หน้าแล้วก็เสียงพูดตามอ่ะ ป้าแจ่มฟังไม่ถนัด ว่า ป้าแจ้วเนี่ยฟังไม่ถนัดว่า เขาพูดว่าอะไรจะรีบหนีวิ่งข้างบ้านมันก็มันพูดว่า
อืม
มึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ประมาณนั้น
เออเออ
ป้าแจ้วก็วิ่งไปหาลูกสาว ลูกสาวบอกแม่ ผู้ชายใส่โจงกระเบนตัวใหญ่ๆ แล้วชี้หน้าใช่ไหม ป้าแจ้วไม่ได้พูดอะไร นั่นแหละที่มึงเห็นนั่นแหละ
อืม อืม
กูก็เห็นมา
ครับ
วัน แล้วป้าแจ้ว ก็ไข้ขึ้นทั้งคืน
อืม
นอนไม่หลับกับลูกสาววันรุ่งขึ้นป้าแจ้วก็เลยเอา กระดึงช้างไปคืน ที่เนินเข้าไกลๆ
อืม
แล้วบอกผมว่าถ้าอยากเห็นก็ตะผมก็ด้วยความว่า ผมไม่ได้กลัวเนี่ยผมก็ด้วยความอยากเห็นกระดึงช้างเป็นบุญตา
อืม
ก็พาผมไปดูได้ไหมได้สิเดินไปดูเองนู่นและเนินเข้านั่นแหละ ผมก็ เดี๋ยวเกรงใจคนขับรถมันจะต้องไปอีก แต่ผมก็รีบกลับ บ้านแต่ในระหว่างที่กลับเนี่ย ผมก็ ไปหาคนไทยที่สักหน่อยคนไทยที่อยู่ริมถนนข้างหน้าก็บอกคนขับรถไป ไปขอดูดาบโบราณปืนโบราณเนี่ยไอ้คนไทยที่
อืม
พี่เป้จำได้ไหมครับ
ครับ
ที่ ไปดู เครื่องตกแต่งช้างม้า พอไปถึงบ้านเขาปุ๊บไปเจอผู้หญิงสวย
อืม
สวยมากเลยนะแต่งตัวสวยยืนอยู่หน้าบ้าน ผมก็เข้าไปถามว่า พี่ผู้ชายอยู่ไหม น้าผู้ชายอยู่ไหม
ครับ
ผู้หญิงบอกเขาไม่อยู่ เขาหลับอยู่ ผมก็บอกว่า อยากจะคุยกับเขาหน่อย ผู้หญิงบอกเฮ้ยเขาโมโหร้าย อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
อืม
ผมก็เลยบอกงั้นบอกพ่อด้วยนะ ว่าผมมาจากโรงพยาบาล อยากจะมาคุยมาหา มาขอคุยด้วยสักหน่อยนึง ผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มยิ้มละ พ่อที่ไหน แฟนหนูเอง
อืม
คือแฟนเขาได้แฟนแก่แหละแต่เขายังอายุประมาณ30แต่ผู้หญิงสมัยก่อน30ก็ถือว่ามีอายุแล้วแหละ
อืมอืมครับ อืม
แต่ปัจจุบันนี้40-50ก็ยังสวยกันอยู่เนอะ
ครับ
แต่คนขับรถที่โรงพยาบาลที่ไปกับผมอะมองตาเยิ้มเลยมองผู้หญิงคนนั้นตาเยิ้มเลย
อืม
แล้วก็ร้องเพลง เห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ เนี่ย
ครับ
ผมก็เลย จักยังไงแล้วแม่ตาคนนี้ ยิงพวกเขายิงห่วงห่วงอยู่ ยังไป พูดแทะโลมเมียเขาอีก
อืม
ผมก็ลบสักพักมันก็ได้ยินเสียงออกมาจากบ้านแล้วนั้นไปไปรำคาญ ผมก็เลยรีบกลับ พอกลับไปแค่นั้นแหละครับผมก็ไป ก็ไปคิดว่า มันเป็นอะไรที่ แปลกเนอะ
อืม
แล้วผมอ่านหนังสือผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออ่านไปอ่านมาเสร็จวันรุ่งขึ้น ก็ต้องไปเตรียมตัวเพื่อให้เขาไปเตรียมตัวประกวดครัวในระดับจังหวัด พอผมเอาก็เป็นตัวแทนอำเภอแล้ว ก็ไปบ้านพี่แจ๋วก็ไปนั่งคุยกันเหมือนเดิม ก็ไปสุดท้ายก็นั่งคุยแล้วเนี่ยบอกตอนคืนมีเสียงประหลาดประหลาดอะไรไหมเช่นพวกช้างม้า เสียงม้าร้องเสียงกองทัพอะไรเนี่ย
อืม
ป้าแจ๋วบอกว่าไม่เคยได้ยินเนาะ แต่ป้าแจ๋วชี้ไปที่เนินเขาหลังบ้าน คืนหนึ่งฉันเห็น ผมคิดในใจเลยไม่นะไม่นะ
อืมอืม
ผมเป็นคนอ่านหนังสือเยอะเราชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับขุมทรัพย์ ป้าแจ๋วพูดเหมือนที่ผมคิดเป๊ะเลย
ว่า
มีลูกไฟสีทอง
อา
ลูกใหญ่มากค่อยๆลอยขึ้นมาจาก เนินเข้าตรงนั้น
อืม
แล้วมันสว่างเหมือนปิดทองหลังพระ
ครับ
เหมือนงานปิดทองเลย
อืม
สิ่งที่ผมคิดในใจเนี่ยและผมเคยอ่านเจอว่า เคยอ่านเจอเกี่ยวกับเรื่องขุมทรัพย์นะครับว่า
อืม
คนที่เขาหาขุมทรัพย์เนี่ยแล้วที่ไหนก็ตามที่มีขุมทรัพย์มากๆเนี่ยมันจะมีดวงไฟขนาดใหญ่ ลอยออกมาเหมือนที่
อืม
ป้าแจ้วพูดเป๊ะเลยป้าแจ้วเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่เคย มีความรู้แต่เขาเห็นไง
อาครับ
พอเขาเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ เอาแล้วป้าแจ้ว ผมคิดในใจว่า ผมก็เลยบอกป้าแจ้วตรงๆเลยว่าเนี่ยผมมันน่าจะเป็นขุมทรัพย์นะ ถ้าไปให้หลวง หรือ กรมโบราณคดีเนี่ยเป็นสมบัติของชาตินะป้าแจ้ว
อืม
หมูป้าแจ้วอาจจะได้รางวัลนะเป็น ได้บ้างเขาอาจจะแบ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยๆนั่น
ครับ
ในฐานะที่เป็นคนแจ้ง
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ป้าแจ้วก็ ถ้าหมอทำได้ก็เอาเลย ผมก็เลยกลับไปโรงพยาบาล ปรึกษาผู้ใหญ่ในโรงพยาบาลว่าพวกคนแก่ๆนะ ว่า เอายังไงดีเนี่ยผมไปเจอมาอย่างนี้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 ผมก็เล่าให้ฟังนะผมก็เอาหนังสือให้ดู เนี่ยเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้นะ แต่เขาเนี่ยพูดเนี่ยมันในหนังสือเป๊ะเลย
ครับ
ผม มีใครพอจะเป็นนักล่าสมบัติไหม
อืม
คนผู้เฒ่าผู้แก่ในโรงพยาบาลพูดเป็นเสียงเดียวกันอย่าไปยุ่งเลย
อืมครับ
มันเป็นของต้องห้ามมันมีคำสาป ถ้าไม่มีวิชาจริงอะเท่ากับปลนห้าที่ตายถึงจะมีวิชาเนี่ยมันก็เป็น ขุมทรัพย์ของแผ่นดินของหลวงอะ
ครับ
เราไม่มีทางไปแตะต้องได้หรอก
อืม
ผมก็ยังไงผมก็ลั้น เพราะผมคิดว่า คือในใจก็คิดว่าถ้าไปแจ้งนะก็อาจจะได้ส่วนแบ่งบ้าง
ครับ
ให้ป้าแจ่มให้ผมมาคิดในใจนะถ้าเป็นว่ามีทองขนาดเยอะแต่หลังจากนั้นมาผมฝันสิ ปกตินะผมนอนหลับเป็นตายไม่เคยมีความฝันเลยนะฮะ
อืม
ผมเริ่มฝันแปลกๆแล้ว ฝันเป็น รูปเอาเสามาแล้วก็มีหัวเจาะภูเขาอ่ะ แล้วก็มีรถให้เต็มไฟสว่างไฟสว่าง
อืม
ก็เหมือนไปเจาะที่ไปเจาะขุดเจาะที่เนินเข้าหลังบ้านป้าแจ่มอ่ะ ก็ วันแรกก็เจาะไปเรื่อยวันที่สองก็ยังมีการเจาะมีไฟสว่าง เริ่มมีคนมาเยอะขึ้นเริ่มมีปืนมานั่งเฝ้า สักวันที่สองวันที่สามวันที่สี่เชื่อไหมครับว่าผมฝันต่อเนื่องกันทุกคืน
อืมอืม
เหตุการณ์ต่อเนื่องกันทุกคืน ซึ่งปกติมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมามีการฝันแบบต่อเนื่องแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมไม่เคยฝันเลย แต่ว่าเก็บไปคิด ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
ครับ
จนกระทั่งครบ7 วัน วันที่7มีคนตะโกนมาแล้ว ในฝันบอก เจอแล้วเจอแล้ว
อืม
โอ้ยนี่เสียงตื่นเต้นทองมหาศาลเลย มาดูเร็ว ผมก็วิ่งเข้าไปดูเลยในฝันนะฮะวิ่งเข้าไปดูว่า โอ้โห มันคือทอง มหาศาลจริงๆมีหน้าล่ะเนี่ยในหนังสือมันถึงได้บอกว่าดวงไฟมันกลมใหญ่ขนาดเนี้ย ทองมหาศาล ผมก็ดีใจอ้าวนี่ มันเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่พอได้ยินผมรู้กันเลยปัง เสียงปืนผมโดนยิง
อืม
นะในฝันนะครับแล้วผมก็ล่วงลงไป หลายคนกลุ่มนั้นนะกลุ่มที่เฝ้าก็เหยียบหน้าผมแล้วก็
อื้อฮือ
จ่อหัว
อืม
ยิงผมอีกที แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา ผมตกใจตื่นขึ้นมา แล้วก็ เราให้คน เฒ่าคนแก่ฟังเขาบอกว่าเตือนแล้วนะ เลิกคิดเถอะ
อืม
จนกระทั่งผมก็เลิกคิดไป เรื่องนี้ผมก็ ย้ายออกจาก ที่เนี่ยก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งเข้าทำงานในเมือง
อืม ครับ
ตอนนั้นก็เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นมานะ เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ก็มีหลวงตาท่านหนึ่ง ก็ บอกชื่อก็ได้ไปไม่ได้เกี่ยวกันในเรื่องเท่าไหร่ หลวงตามหาบัวระดมทองช่วยชาติ
เออๆ
ผมก็คิดขึ้นมาว่า จะได้ทองสมมติว่าถ้ามีจริงไม่มีจริงไม่รู้เลยว่าถ้ามีคน ไปตรงเนี้ย ก็อาจจะมีเงินไปช่วยชาติตอนนั้นที่วิกฤตต้มยำกุ้งนะ
อื มครับ
ผม ปี 2540 ที่เราติดหนี้ IMF นะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ก็ ติดต่อคนที่โรงพยาบาลตอนนั้นผมย้ายออกมาแล้ว ผมถามว่า ป้าแจมอยู่ไหม
อืม
ผมอยากจะไปหาไปคุยหน่อย เขาคนที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าที่ทำงานเขาบอกว่า ลูกสาวเขาเพิ่งตายไป
อืม
กินยาฆ่าตัวตาย
ครับ
แล้ว อ้าวแล้วป้าแจ่มล่ะ
อืม
พอลูกสาวเขาตายป้าแจ่มก็เพิ่งกินยาฆ่าตัวตายตามลูกสาวไป
โอ๊ย
ผมก็ เอายังไงดีวะ มัน โอ้โหผมก็เริ่มกลัวแล้ว แล้ว พี่เป้ หลังจากนั้นนะฮะ
ครับ
ผมก็เลิกยุ่งเลยแต่ทีเนี้ย มันก็มีเรื่องแปลก มันก็มีสาขาของหลวงตามหาบัวปลูกอยู่ในเนิน มาสร้างวัดสาขาที่เนินเขาแห่งเนี้ย
อืม
แต่ไม่ได้ว่าใกล้กับ ที่ตั้งขุมทรัพย์แห่งนี้นะครับ
ครับ
ผมลืมเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับพี่เป้
อืม
พี่เป้จำตาคนที่ไปถ่ายที่ได้ไหมครับ
อืม
ที่เมียเขาสวยๆนะ
อาๆครับ
ที่เมียเขาแต่งตัวสวย ก็ วันนั้นนะหลังจากวันนั้นเมื่อคนขับรถ ที่ไปจีบเมียเขาเขาก็มาเล่าให้ฟัง ว่า ตาลุงคนนั้นเนี่ยวันที่เราไปอ่ะ
เออ
เขาตายไปแล้วนะมันจะขึ้นอืดแล้วอ่ะ
อ้าว อุ๊ยอ้าว
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมอย่างนี้ได้ยินเสียงเราบอกรำคาญไป เขาบอกว่าเมียเขาน่าจะฆ่าแล้ววันนั้นเหมือนเมียก็ เขาน่าจะหนีไปกับ ที่เขามายืนข้างหน้ามันจะหนีไปกับ
อุ๊ย
เขาเรียกสมัยนี้เรียกกับกิ๊กอ่ะ
ๆชู้เออ
นะผมก็บอกว่ากูนั่นแหละมันก็หนีไป เอ้าผมก็บอกว่าวันนั้นผมได้ยินเสียง ไม่เห็นแล้ว ลุงคนขับรถก็บอกไม่ได้ยินหรอกผมยังไม่ได้ยินเลย
อืม
โอ้แต่ดีนะวันนั้นไม่เดินเข้าไปถ้าเดินเข้าไปนะโอ้โห
เป็นเรื่อง
กลายเป็นเรื่องเป็นราวอีก
ใช่ครับ
ก็สุดท้ายก็ เรื่องขุมทรัพย์ในที่ลับก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมพี่เป้ครับ
โอ้โฮ ผมคิดว่าที่ตรงเนี้ยมันน่าจะมีอะไรที่มันคิดเหมือนกับคุณม่อนน่ะแต่ คิด อาจจะคิดที่ แย่กว่านี้ด้วย เออคุณม่อนยังคิด
ครับ
ว่าจะไปแจ้งทางรัฐให้มาดูแล้วก็อาจจะได้แค่ส่วนแบ่งแต่คนบางคนอาจไม่คิดขนาดนั้นอาจจะคิดเป็นเอามาเป็นของตัวเองเลยก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็เหมือนกับว่าในความฝันมันมาเตือนผมไง
อืม
ก็เหมือนที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นเขาก็เตือนผมว่า นั่นแหละมันอย่างที่พี่เป้บอกนะถ้าเกิดว่าคนเรามันโลภอะเราเป็นคนชี้เป้าก็จริง
ถูกครับ
แต่พอดีก็เห็นนะก็ว่าเป็นขุมทรัพย์เยอะขนาดนั้น ก็ อาจ จะ โลภฆ่าคนหมดแล้วก็ยึดเอาเป็นของคนคนเดียว
อืมๆ ครับ
แต่ก็ที่สำคัญก็คือ ตรงเนี้ยมันก็เป็นแหล่ง คล้ายๆว่ามีเรื่องของขุมทรัพย์ไม่ว่าเป็นขุมทรัพย์ของญี่ปุ่นขุมทรัพย์ของพม่าก็มีเคยมีคน
อืมๆ
มาหาเหมือนกันสมัยก่อนก็มีนักการเมืองท่านหนึ่งอ่ะก็มาหาขุมทรัพย์
อืม
บริเวณเนี่ย
ครับ
แต่ก็ยังไม่เจอแต่เรื่องนี้ผมก็ไม่บอกใครนะ
ได้ครับ
นอกจากคนในโรงพยาบาลเพราะว่า
ดี
ถ้าอย่างที่บอกอันหนึ่งผมก็กลัวอาถรรพ์เหมือนกัน
อืมๆ
เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องก็ เสียชีวิตไปเกือบหมดแล้วนะแม้กระทั่งคนขับรถก็
ครับ
ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้วคือเขาแก่นะฮะเพราะตอนนั้นเขาก็
อืม ครับต้อง 30 ปีแล้วอะผ่านมา 30กว่าปีแล้วอะอืมๆ
ถ้าอยู่ตอนนี้เขาก็ 30 ปีไปแล้ว ตอนนั้นเขาก็58
ครับ
59แหละ
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ก็ประมาณ89ก็นะเขาเสียชีวิตไปนานแล้วแหละนะฮะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับขุมทรัพย์นี่
อา ได้ครับ ครับ
ครับผม
โอเคนะฮะก็ผมคิดว่าสักวันหนึ่งขุมทรัพย์หรืออะไรบางอย่างที่เขาต้องการให้เราเจอเดี๋ยวมันเจอเองอะต้องการมันถึงเวลามันจะเกิดขึ้นมาเอง มันต้องมาต้องมีใครบางคนหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขา
ครับ ครับ
อยากให้เจอเสียมากกว่า ต้องรอเวลากัน
ผมก็
นะครับ
ฝากพี่เป้ด้วยถ้าเกิดว่ามีคนมาถามว่า มันอยู่ตรงไหนผมก็บอกผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วผมก็
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยืนยันคำเดิมนะครับ
นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับผม
โอเคได้ครับคุณม่อนดอนเอมขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังนะครับขุมทรัพย์ในที่ลับนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวแบบนี้ก็ติดต่อผมมาได้นะคุณม่อน
ครับ ครับผมครับ
นะครับแล้วก็ก่อน
ขอบคุณพี่เป้มากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ